สวัสดีผมคิวออนคินสัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดก่อนที่ผมจะมาเป็นอาจารย์ที่ AloriousUniversity หลังจากผมเรียนจบผมได้ทำงานเป็นนักวิจัยกับวิศวกรมาก่อน
ฉันเรียนจบแล้วเว้ย เฮ้ยควอนตัมคอมพิวเตอร์
ซึ่ง ผมเคยทำเกี่ยวกับ ควอนตัมคอมพิวเตอร์
ดูสิ มันเสถียรหรือยัง
ใช่ มันเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆ ไม่มีใครเชื่อมันหรอก
ตายเหอะฉันนั่งอยู่ตรงนี้มานานมากเลยมันก็ยังไม่ได้สักทีมันเกิดอะไรขึ้น
ของพวกนี้ยังใช้เทียบเท่ากับคอมพิวเตอร์ปกติด้วยซ้ำ ยังไม่ได้เลย แต่ก็นะ มันเป็นงานวิจัยที่สำคัญที่สุดที่ผมเคยทำมาก่อน
เออใช่มีคนเรียกตัวนี่หว่าต้องไปแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน
ผมต้องไปไหนเนี่ย แล้วผมก็ได้คุยกับคนที่ชื่อคิวเหมือนกัน
คิวออนคินสันรายงานตัวครับท่าน
ใช่เขาชื่อคิวเซอร์เทน
อ๋อ
ผมจำได้ว่าตอนนั้นเขาชวนทำโปรเจกต์อันหนึ่ง
ยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อคิวเซอร์เทนนะ แน่นอนว่าฉันอยากจะให้นายมาช่วยเกี่ยวกับ
ซึ่งเขาก็เป็นคนคุมเหมือนกัน นั่นก็คือประตูมิติที่มันเป็นไปไม่ได้
เลิกทำโปรเจกต์ฉันได้แล้ว
ก็ทำงานกับพวกเพี้ยนใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ใช่พูดถึงเรื่องเพี้ยนเพี้ยนผมเคยไปอวกาศทุกคนเชื่อหรือเปล่าล่ะ ใช่เป็นสิ่งที่ดีมากๆผมต้องฝึกอบรมที่นั่นถึง2
เฮ้ยลอยแล้วลอยแล้ว
ปีเลยเพื่อขึ้นอวกาศ
เฮ้ยเพื่อน ใครก็ได้เอาเชือกมาหน่อย
มันเป็นงานที่ยากมากๆซึ่งผมบอกเลยว่าผมไปที่นั่นเพื่อแค่ เก็บตัวอย่างวิจัย
หนักเหลือเกิน
แล้วก็ขน
ต้องขนตรงไหน
มันกลับดาวโลก มันมีเพียงแค่นั้นเลย ซึ่งมันก็ดีแหละ แต่งานมันก็ค่อนข้างอันตรายอยู่
โหไกลขนาดนี้จะเดินไหวปะเนี่ย
เพราะสภาพอากาศที่นั่นมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรอก วันก็มีพายุบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ผมบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิต แล้วหลังจากนั้น 4 ปี ที่ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ตาเถตกใจ โอ้ พระเจ้า นั่นนายเอง มีอะไรโกเลมเพียน บล็อก redstone เป็น ชื่อของไอโกเลมเพียน ใช่ เขาคือเพื่อนสมัยมหาลัย เขาคือโกเลมที่ทำจากบล็อก redstone เป็นเผ่าเครื่องจักร เขาก็ ฉลาดแล้วก็ทำงานกับทุกคนได้ดี มันเป็นเพื่อนที่ดีเลย จนเราทำธุรกิจด้วยกัน เกี่ยวกับการก่อสร้าง แล้วมันก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่มันก็มีช่วงนึงแหละ หลังจากช่วงที่ ผ่านช่วงที่น่าเบื่อไปได้ มันก็ไม่มีอะไรแล้ว ความว่างเปล่าในจิตใจในตอนนี้มัน รู้สึกเหมือนขาดหายอะไรไปบางอย่าง ทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างที่มั่งมี มันไม่สำคัญอีกต่อไปในเมื่อ ผมก็มีมันแล้ว ผมไม่รู้จะใช้ทำอะไรดี ชีวิตก็ดีๆ มีอยู่มีกินทุกอย่างโอเค ได้ขับรถเล่นได้ไปเที่ยว ได้นอนอยู่บ้าน ได้พักผ่อน ได้ทำอะไรตามใจตัวเองบ้าง และเราก็มีเงิน แต่เราไม่มีความสุข ผมรู้ว่าทุกคนต้องมีเป้าหมาย แต่เมื่อตอนนี้ผมไม่มีแล้ว ผมต้องหามัน โอ้ยผมเพิ่งนึกได้ว่ะ ถ้าผมแก่ตายเป็นสมบัติจะอยู่กับใครนะ ผมไม่มีลูกเลย หรือว่ามีวะ เฮ้ยผมมีลูก ทุกคน ผมมีเป้าหมายแล้ว
ไม่คิดว่าจะได้เห็นหน้าแกอีกนะเนี่ย
ผมคิดว่าพ่อเองก็น่าจะรู้นะว่าผมกลับมาที่นี่ทำไม
รู้ เรื่องอะไรล่ะ
ลูกๆของผมทั้ง10 คนพวกเขาไปไหน หรือว่าอาจจะมีมากกว่านี้ ผมไม่เคยรู้เลยว่าเขามีชีวิตอยู่ จนกระทั่งวันนี้แหละ ทำไมพ่อไม่เคยบอกเรื่องนี้เลย
เพิ่งจะมาอยากรู้ตอนนี้เนี่ยนะ แล้ว อยากรู้เรื่องอะไรล่ะ
ถ้าไม่พูดอะไรมากก็ ผมอยากหาพวกเขาให้เจอ อยากให้เจอจริงๆ
ตามหาลูกๆของแกเหรอ พวกเขาไม่ใช่สิ่งของนะ ที่เมื่อหาครบแล้วทุกอย่างจะจบ แต่ถ้าอยากจะหาพวกเขาจริงๆแล้ว ก็จะต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน เอานี่ไปดูก่อนสิ ดูสิ ว่ายังคงพูดคำเดิมอยู่หรือเปล่า เป็นไงล่ะ อึ้งไปเลยล่ะสิ บอกเอาไว้เลยนะ บางคนก็อาจจะไม่พร้อม หรือก็ไม่อยากจะให้แกกลับไป พ่อได้คุยกับคนคนหนึ่งเอาไว้แล้ว ถ้าอยากจะถามรายละเอียดก็ลองไปถามเขาดู แต่เขาจะเล่าให้ฟังหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง มันจะทำให้แกสามารถตามหาหลานๆได้นะ
ไม่ว่ายังไงซะผมก็จะกลับไปหาพวกเขา
ก็ตามใจแกเถอะแต่ขอเตือนเอาไว้อย่างนะ ไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะได้ยินคำขอโทษจากแก บางคำตอบ ที่พวกเขาพูด แกอาจจะไม่อยากฟังก็ได้ หลังจากออกจากประตูไปแล้ว เราจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันอีก
หลังจากคิวออนใช้เวลาหลายเดือนในการตามหาลูกบางคนที่ บางคนก็ยอมรับในตัวเขา แต่บางคนก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจ หลังจากนั้นเขาก็คิดถึงท่านแม่ ก็เลยตัดสินใจกลับไปที่บ้าน เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากท่านแม่ แล้วแม่ก็สังเกตเขาว่าดูเหนื่อยล้า แล้วก็เตือนให้เขาหันมาดูแลตัวเองซะบ้าง แล้วก็เลิกทำอะไรที่อันตรายได้แล้ว เพราะเขาอายุก็เยอะแล้ว สวัสดีครับ ว่าแต่คุณมีอะไรมาหาที่บ้านเหรอครับเนี่ย เอ้า จดหมายเหรอ แค่นี้เหรอ ไหนดูสิ
ยินดีต้อนรับสู่ AloriousUniversity และนี่คือ roleplay Minecraft บนมือถือนำเสนอโดยแอนวาเลียซีซั่น3 คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ในรูปแบบมหาวิทยาลัย
言葉じゃわかんないようにできてる。それでいいんだ、僕らまだここにいたいから。それだけが
นี่นี่เซลีน มีจดหมายจากออโรเลียสส่งมาถึงเราด้วยละ
者同士の僕ら、その隠された秘密を抱いて
ไว้เจอกันในไลฟ์สดนะทุกคน วู้ฮู้ไปออโรเลียสกันเถอะ
満たされない思い暴くのさ。君が本当でも嘘でもどうでもよかった。甘すぎてひどい思い出も心ないで、その笑みを解いてみたい。明日を選んだ証明も二人ぼっちな関係もいびつに絡み合う真相はその瞳の中。